อะไรที่อยู่ในห้องนั่งเล่น เริ่ม โซฟา
ทีวี
<laughs> ทีวี อะไรครับเร็ว3 วิ
ชั้นวางทีวี
ชั้นวางทีวี
รีโมท
รีโมท
เครื่องเกมคอนโซล
โอ้โห
มันอยู่ได้หมด
ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นหนึ่ง
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงได้ได้ได้
นี่นึกถึงบ้านพี่เก๋ใช่ไหม
เอ มีแอร์ก็ต้องมีพัดลม
ต้องมีของเล่นรถใหญ่
<laughs> ของเล่นโอเค
กรอบรูป
กรอบรูป
เครื่องกรองอากาศ
เครื่องกรองอากาศ อะไรคะห้องนั่งเล่นค่ะหนึ่ง
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
หนังสือ
หนังสือได้
โต๊ะวางของ
โต๊ะวางของ ห้องนั่งเล่น
โล่ยูทูบ โล่ยูทูบไม่ได้ก็นาฬิกา
ถูกละ โอเคนาฬิกานาฬิกา หนึ่ง
โมเดล
โมเดล ห้องนั่งเล่น
อันนี้ต้องมีทุกบ้านสวิตช์ไฟ
เออ เอาคิดได้ไหมคะแม่หนึ่ง
กระดาษเช็ดชู่
กระดาษทิชชู่
หนังสือต้นมีปากกา
หนังสือตั้ง <laughs> เอาปากกาปากกา
ตู้วางแบบวางโมเดลอะ
อ๋อของ
ตู้
ตู้
กระจกอะ
ตู้กระจกโชว์ของ
นั่นไง
อะไรคะอะไรคะ
นั่นไง
คิดเร็วคิดเร็ว
นั่นไง
หนึ่ง สอง
ทีวีเอาไว้ยัง
เอาไปแล้วค่ะ
ไปแล้วทีวีอ่ะโอ๊ยเครื่องดูดฝุ่น
สา ม พี่ใบแพ้ค่ะสามแล้ว <laughs> แพ้ค่ะ
โอ๊ยไม่ทันเอาเครื่องดูดฝุ่นนะถ้าน้องๆรู้ว่าห้องนั่งเล่นมีอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะไม้น้อง